นุษย์ไฟฟ้า และแล้ว พระเอกเพชรดาราก็มาพบกับพระเอกเลิฟเตเฮ
เฮ้ยไปไหนล่ะ ท่านคิดว่าเก่งใจกล้า ยกทัพมาท้า มาทาย อยากรู้ว่าแน่ เก่งแค่ไหน สร้างเรื่องเลวร้ายก่อเรื่องจัดงานวิวาห์ก็มาวอดวายไม่ว่าข้า หรือใครก็คือ ไม่ขี่ตุ๊กแกมาทำศึก เป็นนายทัพแห่งแผ่นดินเชียงรุกว่าที่ผู้มั่นของสร้อยแก้ว
มีแต่เขาขี่ม้าก็เรียกขี่ตุ๊กแก
พ่อกูเว้ยพ่อกู
ถึงท่านจะแค้นจะเคืองก็ไม่ใช่เรื่องของข้า
สู้มันเพื่อน
จะแพ้อำนาจวาสนา ต้องใช้เวลา ต่อเนื่องขอท่านนั้นอย่า ดึงดัน เราแค่ต้องการแผ่นดิน อรสวิญญาณ ท่านจงได้ยินจุดประสงค์เราสิ้นเปลืองเราไม่ได้ มาขอ พระกุมาร เราแค่ต้องการได้เมือง
เราให้ไม่ได้ อยากได้ข้าวตัวไปก่อนเข้ามาระวังตัว ระวังตัวพี่ฮะ
เอาละแล้วการต่อสู้ที่นี่เกิดขึ้น เอาเฮ้
เฮ้ยลูกกูสมบัติแล้ว
เฮ้ย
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 เฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลย
เอาเฮ้ย เฮ้ย
โอ้เฮ้
พบกับนางเอกน้องปูนะครับน้องดวงจรัสสุดจำรูน รับบทเป็นนางเอกน้องแนทหรือน้องประกายเพชร
โอ้ เฮ้ ไฟไฟไฟโด เฮ้เข้ามา เฮ้
เฮ้ย และแล้ว เฮ้ย
ถ้าเราไม่ผิด ท่านใช่ไหม ท่านแม่ทัพ ให้นามว่าชัยสุริยะ
ผิดแล้วล่ะ เราคือพระเอกเรื่องเลิฟเซเฮ
โปรโมทน่าดู
พระเอกเรื่องรถเซเฮเขาเล่นหนัง เขาเล่นหนังตอนนี้เขาไม่เล่นลิเกแล้วเราควรดีใจเขาตบมือเขาหนึ่งที
เป็นเกียรติมาก
ไม่ยังไม่เข้าข้างเลย
เราเองให้เราว่าชัยสุริยะ เป็นกษัตริย์แห่งวีรสงฆ์นะ แม่นางเป็นใครกัน ใจกล้ายิ่งนะ กล้ามาขวางทางดาบผู้นำชัยสุริยะเอาไว้โดยที่ไม่กลัวความตาย ถ้าคิดไม่ผิด ดูจากท่าทีแล้ว คงจะเป็นห่วงผู้ชายคนเมื่อครู่นี้ไม่ใช่น้อย
ไม่ตัวไหนนั่นมาปิดแล้วก่อน
น่าเสียดายนะยังสาวยังสวยอยู่เลย มีผัวซะแก่เชียวแม่คุณ
ปากเสีย จะบอกอะไรให้รู้ ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ เขาคือพระเชษฐาของเราเองตาต่ำตาตุ่ม
โอ้ ตาเป็นตาตุ่มหน้าเขาเป็นตีนใช่ไหม
เข้าใจเปรียบ
หากไม่ว่าผู้ชายเมื่อครู่นี้เป็นพี่ชายของแม่นาง เราก็ต้องขออภัย ที่ได้กล่าววาจาล่วงเกินไปแบบนั้น แต่ยามออกศึกออกสงครามมันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย หากใช่หน้าที่ของผู้หญิงไหม เจ้าเคยได้ยินหรือเปล่า เกิดเป็นหญิงควรเห็นว่าเป็นหญิง งามยิ่งมารยาทอัธยาศัย
หยุดพูดนะ
ปากกล่อมลูกมือไกวเป ลูกเฮไฟ
อ้าวดูมัน
มือ
โอ้ย
นี่
มือ
ทุเรศนะ
อย่างนี้ก็ถูกแล้วไม่ต้องมาทำอย่างนี้
ทำไม
มัน
ก็นี่ไง
น่าเกลียดไม่ใช่
มือ
ก็โถ
แม่
ทำ
ก็มือ
เนี่ยเริ่มโตเริ่มเป็นแบบเนี้ย
โตยิ่งทะลึ่ง
หรือจะไปทำให้น่าเกลียด
จะให้ทำไง
เราเป็นพระเอกทำแค่น่ารักน่ารักพออย่าไปทำงี้ทำงี้มันดูเหมือนลวนลามผู้หญิงทำไง
นี่ว่าขั้นอุบาทแล้ว
จีบเขาจีบเขา
มือ
แล้วบ้าชุบไปด้วยทำทำไมอ่ะไม่ได้
ไอ้บ้าอายุ
แล้วจะให้ทำยังไง
นี่ทำอย่างนี้ มือ เว้ย ทำไมต้องแลบลิ้น ขอบคุณครับคุณแม่
มือมีไว้ ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
นี่ จะดูถูกกันมากเกินไปแล้ว และเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
ยังไม่ได้พูด
ไม่ฟัง
เปลก็ไกว
บอกว่าไม่ฟังเลย
ดาบก็แกว่ง
นะ
แข็งหรือไม่
แข็งอยู่แล้ว อะไรแข็ง
อย่าอยากหญิง
แข็งแรง
หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว ไหนลำบากไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ใช่เก่งไปยั่วผัวเมื่อไร มือถูกแค่
หัวเจ้าต้องหยุดอาวุธไว้
หยุดพูดนะ
เหตุไหน ไม่คิด
ระวังตัว
เจ้าเป็นผู้หญิง ตัวนิดนิด เดียว จะผิดพลาดพลั้ง
ดูถูกมาก
เจ้าจะมาตายไร้เหตุผล ถ้าคิดเธอทนต่อตี ขอน้องจง เชื่อพี่
ไม่น่าเชื่อ
เพราะว่าไม่มี เยี่ยงอย่าง ถ้ากลัว แก้มน้องจะระบมพี่จะคุยดม มา
ไม่ต้องเล่นนะ
ไปดมอะไรเขา
ได้ฟังสุนทรอ่อนหวาน หัวใจไม่หวั่น อ่อนไหว
อย่ารังแกผู้หญิง
พอได้ฟัง คำปราศัย เธอช่างเข้าใจสอนสั่ง ไม่ต้องมาตี ว่าเธอ เลยนะพ่อพระ นักเทศ มาสั่งสอน ส่งเดช ควรดูขอบเขต เสียบ้างนิมนต์ไปเทศสักคืน และน้องจะฝืน ใจฟัง
ไปเว้ย
รูปร่าง
จังหวะ
ทุเรศนะ คิดมีฝีมือใช่ไหม
เข้าไปเกาข้างในก่อนไหม
มันไม่ไหวแล้ว
แน่จริงใช่ไหมแน่จริงเข้ามาเข้ามา
แล้วการต่อสู้จะได้เกิดขึ้นเฮ้ย
ไม่พูดไม่ได้นะ
สุริยาทักท้วงเอาไว้ครับเฮ้ย นี่ครับ
เฮ้ยไม่น้อยน้อย
เสือกเขาเรื่องอะไรนะ โอ้ยใช่มากเลย
สวัสดีครับ มึงห้ามกูไว้ทำไม จงบอกเหตุผลมึงมาเดี๋ยวนี้นะ
ขอเดชะ ควรไม่ควร แล้วแต่จะทรงโปรด ฟังราชครูก่อน การฆ่าผู้หญิงนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ผู้หญิงคือเพศแม่ ถ้าองค์ราชบุตร ฆ่าหญิงผู้นี้ตายลงไป มันจะเป็นตราบาปของราชบุตร เป็นตราบชั่วชีวิตขอเดชะ อย่าฆ่านางเลยพี่ค่ะ ราชครูขอร้อง
การฆ่าผู้หญิง มันจะเป็นบาปติดตัว จริงเหรอวะไอ้เมตตา
ผมใช้มีความคิดเห็นเช่นเดียวกับพระราชครูสุริยาพระเจ้าค่ะ ว่า มันจะเป็นบาปนะพระเจ้าค่ะถ้าเกิดฆ่าผู้หญิงน่ะ ใช่
กูจะลองเชื่อมึงสักครั้ง
ผมพระไทยพี่ค่ะ
กูจะไว้ชีวิตพวกมัน แต่มึงต้องจับตัวมันไปเป็นเฉลยให้หมดทั้งสิ้น
ไม่ใช่สุริยะ
ส่วนกูชัยสุริยะ จะเข้าเฝ้าพระทูลถามต่อเสด็จแม่ดารณี ว่าการฆ่าผู้หญิงมันเป็นบาปติดตัวที่มึงบอกกับกูจริงหรือเปล่า หากแม้ว่า คำตอบที่กูได้ มันไม่ใช่อย่างที่มึงบอกกู ไอ้ราชครู มึงเดือดร้อนแน่
ราชบุตร
ใช่สุริยะ
ไม่น่าเป็นคนแบบนี้ไปได้ ไปแล้ว ชมการแสดงต่อไปครับ